ไม่อยากมาอยู่ในนั้นอ่ะ ไม่อยากเข้าไปอ่ะ ไม่อยากเข้าไปอ่ะ
ไม่เป็นไรพวกกูอยู่ด้วยนะ
คำพูดวาจาภาษาของเขามันชัดเจนนะครับการเคลื่อน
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 ไม่อยากมาอยู่ในนั้นอ่ะ ไม่อยากเข้าไปอ่ะ ไม่อยากเข้าไปอ่ะ
ไม่เป็นไรพวกกูอยู่ด้วยนะ
คำพูดวาจาภาษาของเขามันชัดเจนนะครับการเคลื่อน